สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ก็จะเล่านิทานเรื่องพระอภัยมณี ตอนที่54ตอนมังคลาชิงโคตรเพชร คลิปที่3ให้ทุกคนได้ฟัง และขอให้กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และขอขอบคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วย รับฟังได้เลยนะครับ พอพบค่ำกำลังเพลิงพรั่งพรุ่ง สว่างรุ่งเรืองโรจน์ ช่วงสวดแสง พวกพระหนพลนิกรต่างร่อนแรง จนกำแพงลงไปนั่ง กำบังไฟ พลังยิงปืนเสียงคลื่นคลึก กระหวมเฮือกหัวลั่นเสียงหวั่นไหว ฝ่ายห้ามแหน แสนสนมกลมใน ต่างตื่นไฟในอารมณ์ไม่สมประดี ร่องปวดด้วยช่วยเถิดพระทุนกระหม่อม เพิงไม่ล้อมรอบจะวายตายเป็นผี บ้างเลยหลงวงวิ่งเป็นสิงคลี มาข้างนี้ไปข้างโน่นตะโกนกัน บ้างเก็บของทองนาคลากไปทิ้ง เสือเชียนวิ่งวางเชียน เปลี่ยนหยิบขัน บ้างฉวยผ้า ขั้วถุงคาดพุงพัน บ้างยกคันช่องกับหวีวิ่งหนีไฟ ที่พวกมากลากจูงพยุงหยุด อุตลุดเลี้ยวงเวียนหลงไหล ที่รักเพื่อนเหมือนชีวิตร่วมจิตใจ อุตส่าห์ใส่เอวอุ้ม กอดกุมมือ ท่านเท่านางต่างวิ่ง ร่วมกิ้งเปียก อุตส่าห์เสือกไปตามทางคางหือหือ บ้างงันงกตกใจเห็นไฟเหือ วิ่งกระพือผ้าหลุด ไม่หยุดแล พวกเจ้าจอมหม่อมคุณตระกูลสูง บ่าวพยุงอยู่ข้างๆไม่ห่างแห ต่างวิ่งวน จนหอบหมอบกระแต ที่เท่าแก่โก้งโค้ง ลากโคงคลาง ข้าหลวงเหล่าสาวไส้ตื่นไฟวิ่ง กระตุ้งกระติ้ง ตาปก ตีอกผลาง มุดใต้ถุน รุ่นช่องเที่ยวมองทาง เห็นลางลางรถเลี้ยวเที่ยวเลาะลัด สมเด็จเท้าเจ้าพระยากาลเวก กับองค์เอกอัครเรศเกียรติกษัตริย์ ทั้งห้ามแหนแสนสุรางอยู่ปรางลัด เห็นลมพัดเพลิงไหม้มาใกล้วัง จะหนีออกนอกประตู ท่านครูห้าม รู้ว่ายามเคาะคล้อยคิดถอยหลัง จนคล่ำไฟไม่คลื่นเสียงปืนดัง อุตส่าห์นั่งนิ่งพลาวว่านามน ฝ่ายทิศาปาโมกโลกเชษ อ่านพระเวทวิทยาเป็นหาฝน ให้ไฟดับลับตาประชาชน ต่างมืดมนไม่เห็นทางในกลางคืน ทั้งโยธาข้าศึกยิ่งฮึกโหม ถูกฝนโทรมเสื้อผ้าไม่ฝ่าฝืน กับลวงลำกำปั่นลั่นเสียงปืน ให้คนตื่นแตกพลัดกระจัดกระจาย พอรุ่งเศร้าเจ้าพญาตั้งชาวบุรีต่างหนีเล่น แลไม่เห็นผู้คน ทั้งฝนหาย ทั้งสองทัพกลับไล่พวกไพร่นาย ขึ้นตั้งค่ายลายรอบขอบกำแพง เจ้าวายุพัดหัสกันเกณฑ์ทหาร ให้ถือขวานคนละเล่ม ล้วนเข้มแข็ง ฟันประตูดูประหลาด เพียงพลาดแผลง <coughs> จนสิ้นแรงลูวาลิตวิทยา เอาไม้ลำทำบันได ไล่ไปพลาด ขึ้นปีนพาด พัดขมุม ถลำถลา บ้างหัวหกตกดิ้นสิ้นชีวา บ้างแขนขาหักตายเสียหลายคน บ้างปวดหัวมัวตา ให้หน้ามืด เป็นหอบหืด เห็นวิบัติคิดขัดสน จึงโอบายถ่ายเททำเล่ห์กล ให้พวกพลล่องว่าชาวธานี กองทัพเราเฝ้ามาล้อมอยู่พร้อมพรั่ง เปรียบเหมือนขังไก่ไว้ไม่ให้หนี แม่ผู้ใดใครอยากมา หาโดยดี จะให้มีชื่อเสียงซุบเลี้ยงไว้ เลี่ยงเร็วเถิดเปิดประตูอย่าอยู่ช้า จะพลอยพากันตายทั้งนายไพร่ จงทำชอบนอบน้อมคิดพร้อมใจ พร้อมจะให้เงินทองของดีๆฝ่ายข้าเฝ้าชาวบุรินทร์สิ้นทั้งหลาย ทั้งไพร่นาย ลายรักษาทุกหน้าที่ ต่างเยี่ยมมองช่องเสมาล่องพาที เว้ยไอผีพวกฝรั่งก่อลังกา ทั้งลวงหลอกหยอกย้อนทำซ่อนเงื่อน พอบ้านเรือนไล่กาดนอกศาสนา พวกพระองค์ทรงคิดถึงบิดา โปรดให้มาเมืองจึงได้ มาใกล้ไกล ถ้าหากไม่ไหนหน้า นำหน้าไอ้ฝรั่ง จะเห็นวังเวียงลาดอย่ามาดหมาย แต่ลบกับทัพเรือที่เหลือตาย อยู่ที่ปลายแดนด่าน ชันชลา เจ้าหัสกันสั่งให้ไพร่ ว่าไอ้โง่ มึงเหมือนโคข้อขังจะสังขา วิสัยศึกลึกล้ำเป็นธรรมดา มีปัญญาย่อมจะได้ ด้วยง่ายดาย ผู้ใดเสือ เคอะคะ จะเป็นเหยื่อ เปรียบเหมือนเนื้อทั้งปวงติดบ่วงไหว จงกลับใจไหว้กราบ ไหว้อย่าหยาบคาย บอกเจ้านายมึงให้รู้ว่ากูนี่ ตามมาทวง วงเพชรอันติดตัด พวกเมืองขัด จึงได้เข้าเผาผงกรุงศรี ว่าไม่กลู่กูเข้ามาลบธานี ประเดี๋ยวนี้ เล่าก็ลู่นิ่งอยู่ใหญ่ ยังเข้าปีกหลีกหลบไม่ลบสู้ จะปิดประตูตายหรือ ถือไฉน ถ้าแม่นว่ากล้าจริงออกชิงชัย ใครดีได้เห็นกันเป็นมั่นคง พวกขุนนางต่างว่าเบยอาพลัง พระจอมวังวรนาถเหมือนราชหงส์ จะสู้กาหน้าดำ ที่ต่ำวง จะเสียทรงเสียนวลไม่ควรเลย แล้วก็รู้อยู่ว่ามึง ไม่ถึงไหน ไม่เข้าได้ในกำแพงจึงแกล้งเฉย เขาเกลียดเห็น เป็นว่ากลัว พูดยั่วยุเล่น ไอ้ลูกเขยลืมพ่อคิดล่อลวง อียุพาลาลี ที่เป็นแม่ ก็เป็นแต่ตัวเมียเขาเสียขวาง ยังมีหน้าพาฝรั่งสิ้นทั้งปวง มาลามล่วงรอบเข้าเผาพาลา วายุพัดหัสกัน ให้ตันจิต ต่างควรคิดคลั่งแค้น นั่นแสนสา จะเข้าไปสังหารผานชีวา พี่คาดฆ่าโคตรมันให้บรรลัย ก็ต้องมน คนปีนมือตีนอ่อน จำจะผ่อนผันแปรคิดแก้ไข จึงรอลั่งสั่งพระหนพล ละไกล ให้ฆ่าไก่เปียดแพะ แกะครัวควาย เอาเลือดฝาดสาดรอบทั้งขอบเขต ทำลายเวทมนต์ใสให้เสื่อมหาย แม่เลี้ยงรับ ทับ ขับพระหนพลนิกาย ฟันทลายประตูปีนตีนกำแพง ฟาดบันไดไต่พระองค์เข้ายงยุทธ พุ่งอาวุธฟาดฟันล่วงขันแข็ง สับสายโซ่โย่เหนียวด้วยเรี่ยวแรง ชาวเมืองแทง ถูกตายเป็นหลายคน แล้วทิ้งหิน ศิลาพุ่งอาวุธ อุตลุด ลบลับกันสับสน พวกข้าศึกคลึกคลื่น ยิงปืนกล ข้ามไม่พ้นกำแพงสิ้นแรงปืน พวกบนป้อมปลอมตะกัวขั้วทรายศาสตร์ น้ำร้อยลาด น้ำร้อนลาดโยธาไม่ฝ่าฝืน ต่างต่อแย่งแทงฟันเสียงคลั่นคลื่น และดมปืนป้อมทลายค่ายลังกา ถูกฝรั่งทั้งปวงตกล่วงหลุบ บางตายพุบตัวตะแคงเสียแข้งขา ที่เหลือตายไฟฝรั่งถอยหลังมา เข้ารักษาค่ายมั่นขยันใจ เจ้าวายุพัฒน์หัสกันเห็นกองทัพ จึงเคี่ยวขับชาวบุรีตีไม่ไหว ให้เสนีที่ต้องจำนั่นนำไป ขุดหินได้แก้วเกียรติโคตรเพชรมา ถ้าลายเขานวรัตน์ด้วยขัดแค้น เก็บหัวแหวนเกิดใหม่ได้นักหนา ให้กองทัพจับเหล่าชาวพาลา ลงเลียล่าเลิกทัพถอยกลับไป ไฟองค์เท้าเจ้าพาลากาละเวก มองเหมือนเมฆมืดปิดสุริสัย ต้องถอยทศยศถาเสียค่าไทย บ้านเมืองไม่ไพร่นายล่มตายคลัน ขั้นคราวเคราะห์เพราะประมาทยังพลาดพลั้ง แทบเสียตั้งนิเวศขอบเขตขัน หากท่านครูผู้เฒ่าเหมือนเผ่าพันธุ์ ช่วยผันแปรแก้กันไม่อันตราย จึงตัดกับมเหสีพี่กับเจ้า มีลูกเต้ามันไม่เหมือนเพื่อนทั้งหลาย มันเหลือมือดื้อจริงทั้งหญิงชาย พากันหายสูญเพลิงละเริงใจ จนครั้งนี้มีศัตรูมาดูถูก ไม่เห็นลูกเต้ามีอยู่ที่ไหน เหมือนลูกยางห่างต้นหลุดหล่นไป ดังไม่ใช่ลูกเต้าเผ่าพงพันธุ์ มเหสีอัญชลีฉลองตอบ ก็ประกอบให้เป็นเหมือนเช่นฝัน เพราะยังเยาว์เบาความไปตามกัน ด้วยผูกพันพิศวาสไม่คลาดคลา เป็นเหตุเพราะเคราะห์วิบัติให้พลัดพราก ต้องลำบากเบญจเพสทั้งเชษฐา พอข้อดีพี่น้องทั้งสองลา จะกลับมาเขตขันเป็นมั่นคง ซึ่งเกิดเข็นเป็นศึกน้องนึกแน่ เพราะไปแก้พระอภัยเมื่อไหลหลง ที่ดานาถราชโอรสยศยง ช่วยณรงค์ลบพุ่งกรุงลังกา จึงฝรั่งข้างแค้นมาแทนทศ ให้เสียยศเสียศักดิ์เสียนักหนา ควรจะใส่ให้ทหารถือสารตรา ไปพูดจาแจ้งกลับพระอภัยมณี ด้วยพวกพ้องของท่านล้วนหารลูก มาดูถูกลบพุ่งเผากรุงศรี ให้ทราบความตามวิสัยเป็นไมตรี ฮิดูท่วงที เธอบ้างจะอย่างไร พระเห็นชอบตอบว่าปัญญาน้อง ช่างคิดต้อง กันกับพี่จะมีไหน แล้วอาองค์ทรงเครื่องย่างเยื่องไป ออกนั่งในพระหลวงรัฐชัชวาล พร้อมพระวงศ์พงษาพุทธามาส เสนาชาติหมอบเมียงเคียงขนาน สั่งเสนาอารักษ์พนักงาน ให้แต่งสารตามเรื่องเมืองลังกา ไปถึงเท้าเจ้าผลึกลงหมึกเขียน ไม่ผิดเพี้ยน เพลิดไพลลายเลขา แล้วใส่กล่องทองคำประจำตรา ให้เสนารีบถือหนังสือไป ผู้รับสั่งบังคม ด้วนสมนัต มาเร่งรัดจัดกันเสียงหวั่นไหว ถือ เอาเรือลองสองลำล่องน้ำไป รีบใส่ใบล่ำมา ในสาคร บัดนี้ก็จะขอยุติ ลงไว้แต่เพียงเท่านี้ และขอขอบคุณ ทุกๆท่านที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ และพบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดี สวัสดีครับ